สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับไว้เป็นอะไรที่ฟังแล้วมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เสริมสร้างภูมิต้านทานภายในจิตใจเราให้เข้มแข็งนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้ เรารู้อยู่แล้ว เราก็เก็บไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ move on ให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่ารักแท้คนที่ใช่จริงๆเขารอคุณอยู่ ถ้าคุณไม่ปลดปล่อยนะคะ พลังงานเก่าๆไปรับรองค่ะ ช้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังไม่เจอด้วย อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็แต่งงานเร็วๆ สุขสมหวังในเรื่องความรักเร็วๆนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้ค่ะ มันจะเป็น topic ในพลังงานความรู้สึกของ คืนนี้นะคะ มีคนส่งความรักและความคิดถึงมาให้คุณนะคะ คนคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวมาดูสามไพ่ เอ่อ Oracle Card นะคะ ทำสมาธิภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ เรามา มันจะเป็น topic แห่งพลังงานนะคะ มีคนนะคะ ส่งความรักและขวาและความคิดถึงมาให้คุณคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นใครกันนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ มีคนส่งความรักและความคิดถึงมาให้คนกองที่หนึ่งคือใครคะ ออกมาแล้วนะคะ สามเหรียญค่ะ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ เห็นไหมคะว่านักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำนะคะ เป็นคนมีความคิด เป็นคนละเมียดละไมนะคะ มีทำอะไร มีการวางแผน การจัดการนะคะ แผนที่หนึ่ง แผนที่สองนะคะ เป็นคนที่นิ่ง อดทน รอคอยอะไรได้ดี หรือเป็นคนที่มีผู้ เอ่อ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาอยากพูดคุยกับคุณด้วยนะนะคะ อยากพูดคุยอยากปรึกษาหารือ วางแผนหรือ plan ในเรื่องของอนาคตกับคุณด้วยเหลือเกิน สิบดาบ คนที่คุณจบ จากเขามาหรือเปล่านะ คน คน คนที่คุณตัดจบจากเขามานะคะ สิบดาบ เป็นสิบดาบที่เรียงกันสวยงามมากๆจริงๆนะคะ คือปักเต็มตัวเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่คอนะคะ ลงไปยัน ขานะคะ ช่วง ขาอ่อนเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ไม่ให้ใครขยับนิ่งไปไหนเลยนะคะ มาดูซิ ห้าเหรียญ เหมือนกับว่าคุณกับเขามีความนิ่งกัน มีความห่างกันนะคะ แล้วก็คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้ ห้าเหรียญเขารอคอยคุณมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขารอคอยที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่าง รอคอยที่จะได้เดินทางมาพบเจอกับคุณ เหมือนกับว่ารอแห่งความหวังที่จะได้เข้ามาคุยกับคุณ คุณกับเขาอาจจะมีความห่างไกล ความห่างเหิน การนิ่ง การตัดจบกันออกมานะคะ เขารู้สึกว่า อืม ออกมาแล้ว สองใบนะคะทุกคน The Emperor นะคะ The Emperor ของคุณนั่นเอง เป็นคนที่นิ่ง นิ่งเหลือเกินตอนนี้นะคะ <laughs> นิ่งมากนะคะทุกคนนะ นิ่งจนแบบว่า ไม่อยู่แล้วหรือเปล่าไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวตนของเขาเป็น The Emperor ค่ะ เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ ดูสิ ดูหน้านะคะ ดุดุดันจังเลยนะคะ ดูดีมีอำนาจ เท่นะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ด้วย เป็นคนตรงๆค่ะ เป็นคนตรงๆทำอะไรตรงๆ มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ขี้หึงด้วย ขี้หวงด้วยนะคะ แล้วก็ พูดอะไรทำอย่างนั้น ถ้ายังไม่พูดก็ยังไม่ทำนะคะ มีความตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดเหมือนกันนะคะ ดูดุดูมีอำนาจนะคะ ดูมีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลย คนคนนี้ ถ้าเป็น The Emperor อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าอายุที่มากกว่าคุณมากๆก็ได้นะ เพราะว่าเขามีหนวดเขาแบบดูอายุเยอะแล้วนะคะ ดูเป็นคนมีอำนาจวาสนาดีนะคะ ดูมีเสน่ห์อยู่นั่นเองนะ แต่ถ้าเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณก็ได้ แต่ว่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีภาระหน้า หน้าที่รับผิดชอบเยอะนะคะ คือทำงานเก่ง ทำงานเยอะ อาจจะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่อง เรื่องของ เอ่อ การงาน หน้าที่การงาน แล้วก็การเงินอะไรของเขานะคะ The Emperor ค่ะ ผู้นี้นะคะ ถ้าเขาไม่เป็นระดับผู้นำขึ้นไป เขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเป็น The Emperor เป็นคนที่คิด คิดเยอะเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ แล้วก็มีภาระหน้าที่เยอะแยะอย่างมากมายที่ต้องจัดการ ต้องบริหาร ต้องจัดการ ต้องดูแลนะคะ สี่ดาบ ความนิ่งเงียบนะคะ ระหว่างคุณกับเขา นิ่งเงียบกันเหลือเกินนะคะ ไม่รู้ว่าคุณนิ่งจากมาหรือเขานิ่งไปนะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะคะ เขามีความรักต่อคุณ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ ขออีกหนึ่งใบสิคะ สี่ดาบ ความนิ่งของเขามันไม่ได้เป็นความนิ่งของการ การนิ่งไปเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าเขานิ่งเพื่อเขาคิดนะคะ คิดจะต้องเผด็จการกับ Queen of Wands ยังไงนะคะ <laughs> คือตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้าค่ะ คุณเป็นธาตุไฟนะคะ คุณเป็นธาตุไฟ คุณเด็ดเดี่ยว คุณมีความเป็นผู้นำเหมือนกันนะคะ Energy พลังงานบางสิ่งบางอย่าง คุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกันนะคะ ความคิดหรือมุมมองนะคะ คุณมีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเหมือนกัน มีความใจร้อนเหมือนกัน เขาอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ดูผู้ใหญ่กว่า ดูสุขุมกว่า ดูมีเหตุผล ดูนุ่มลึกอะไรแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ราชินีไม้เท้า ดูดีมีอำนาจ ดูมีความเป็นผู้นำ บุคลิกภาพดี สวย เซ็กซี่ และดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ทำงานเก่งเหมือนกัน เป็นคนชอบทำงาน อาจจะทำงานสองงานในชีวิตของตัวเองก็ได้นะคะ ทำงานเก่ง เก่งทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นคนที่ภาคภูมิใจของภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเองนะคะ รักสวยรักงาม แล้วก็มีความเป็นผู้นำ เชื่อมั่นในตัวเองสูงเหมือนกัน รักความยุติธรรม แล้วก็ชอบความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นยังไง คุณอาจจะใจร้อนบางครั้ง คุณอาจจะทำคิดปุ๊บทำปั๊บอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขารู้ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขารอคอยคุณอยู่ รอคอยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันนิ่งเหลือเกิน เขาอยากจบความนิ่งจบอุปสรรคนี้ลง แล้วก็รอคอยมาพบเจอกับคุณ อยากที่จะปรึกษาหารือประชุมกับคุณนะคะ ว่าเรื่องราวของเราจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ อยากจะนำเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ อยาก เขาอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณอยู่ ตอนนี้เขาอาจจะส่องส่องมองมองคุณก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะ เหมือนกับว่าอาจจะส่องมองมองคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากทิ้งคุณไป เขาแค่นิ่ง แต่เขามีนิ่งในส่วนของความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง นิ่งเหมือนกับวางแผนและแพลนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับว่ารอโอกาสที่เหมาะสมนะคะ จังหวะที่ใช่นั่นเองนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นสามเหรียญเนาะ สามเหรียญการที่รอคอยพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณกับคุณวางแผนในเรื่องของอนาคตนั่นเองนะคะ การแพลนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเขายังอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณอยู่ เขายังไม่อยากไปไหน เขาอยากที่จะหาโอกาสเข้ามาเริ่มต้นนะคะ พูดคุยกับคุณนั่นเองนะคะ มีความรักนะคะ แล้วก็มีความคิดถึงนะคะ คุณด้วย ดูสิ เป็น The Emperor แล้วก็เป็นราชินีไม้เท้านะคะ เดี๋ยวขออีก ขอ Romance Angels ค่ะ ส่งความรักและความคิดถึงมาให้คุณค่ำคืนนี้แล้วมีอะไรอีกนะ ผ่าน Romance Angels นะคะ Trust นะคะ คิดถึงเหลือเกิน อยากให้ความรักความโรแมนติกนี้มัน มันเป็นอะไรที่เชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นจงอย่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามันผ่านพ้นไปได้นะคะ ถ้ามันผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ ผ่านการรอคอยนี้ไปได้ค่ะ มันจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าศรัทธาในเรื่องราวของความรัก ศรัทธาในเรื่องราวของการไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ การนิ่ง การเงียบ การห่างไป มันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างได้อย่างหนึ่งนะคะ New love ค่ะ a new person has to your uh, romantic feelings นะคะ เขาอยากกลับมาเป็นคนใหม่นะคะ ให้กับคุณ ให้คุณกับเขาได้มีความสุขกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนั่นเองนะคะ คือสามเหรียญ คือการรอคอยนะคะ ที่จะได้พูดคุยแล้วก็กลับมา มีความรักใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Unrequited Love นะคะ มันจะเป็นอะไรที่เขาอยากให้มันเป็นอะไรที่แบบเป็นความรักความโรแมนติกเท่าเทียมกันนะคะ แบบไม่มีที่สิ้นสุด เขามี passion ในการคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงแล้วก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจ Financial and Career นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ การจัดการการเงินในตอนนี้ การทำการทำงานนะคะ เขาอาจจะ เงียบไปมุ่ง เอ่อ เงียบไปนิ่งไปด้วยการทำงานนะคะ ปัญหาการทำงาน ปัญหาการเงินนะคะ การทำงานที่จะต้อง แบกรับอะไรอย่างมากมาย การคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นของชีวิตของตัวเองนะคะ Financial and Career นั่นคือถ้าเราไม่มีเงินนะคะ เราก็จะอาจจะไม่สามารถที่จะแบบสร้างครอบครัวหรือว่าแต่งงานอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้ก็ ให้มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ step by step ไม่ต้องรีบ อะไรที่ใช่มันก็จะใช่ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะ ออกไปจากวงจรชีวิตของเรานะคะ Keep your heart open ค่ะนะคะ เก็บหัวใจตัวเอง เหมือนกับว่าเปิดใจนะคะ เปิดใจ open ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้รับพลังงานดีๆ แล้วก็พลังงานบวกๆในทุกๆวันนะคะ มีความสุขกับตัวเองให้มากๆ รักตัวเองแล้วก็หลงตัวเอง ให้เกียรติตัวเองมากๆ คุณจะเจอคนนั้นนะคะ อย่างที่คุณเป็นนะคะ เคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันที่จะเดินหน้าเคียงข้างเคียงคู่กันได้นะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คืนนี้มีคนส่งความรักและความคิดถึงมาให้คุณเป็นคนคนนี้จริงๆนะคะ ก็ขอให้ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คืนนี้มีคนส่งความรักและความคิดถึงมาให้คุณนะคะ เรามาดูซิเป็นใครกันนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่ หนึ่งนะคะ กองที่สองสิ ขออภัยนะคะ กองที่สองด้วยนะคะ ใครกันนะ เก้าถ้วยนะคะ คนคนนี้ ลักษณะตัวตนเขาเป็นเก้าถ้วย เป็นคนที่โสดนะคะ ตอนนี้โสดนะ เก้าถ้วย โสด เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย อาจจะดูคาสโนวา คาสโนวีเหมือนเพลย์บอยนะคะ เป็นคนที่ happy กับชีวิตตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน support ดูแลตัวเองได้ เดินทางไปที่ไหนก็ได้นะคะ มีชีวิตอิสระแล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ คนนี้เป็นคนโสดอยู่นะ ยังไม่ได้ commitment กับใครนะคะ เขาเขามีพร้อมหมดแล้วค่ะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงินของเขานะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเอง อัธยาศัยดีค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คนชื่นชอบเขาเยอะนะคะ King of Swords เป็นธาตุลมนะคะ ดูสินะคะ มีความเป็นผู้นำสูงมากเลย คนคนนี้มีเหตุผลด้วย ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเหตุผลทั้งหมดเลย ไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ และเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ friendly ดูดีมีเสน่ห์ด้วย องอาจดูมีอำนาจนะคะ ดูมีการพูดจาที่ พูดจาดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูด และเป็นคนที่มีเสน่ห์ใน รูปร่างของตัวเองก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า สูงเท่แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ เด็ดเดี่ยวนะคะ ราชาดาบ ฟาดฟันนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบเลยทีเดียว ไม่ก็ไม่ชอบก็ชอบนะคะ และมีเหตุผลมากๆเลยทีเดียวนะ คุณอาจจะโดนดุก็ได้นะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นเขามีเหตุผลของเขาจะทำอะไรนะคะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็จริงจังมากๆจริงๆนะคะ ดูตัวใหญ่นะคะ ดู perfect จังเลย ดูมี six pack ด้วยนะคะทุกคน <laughs> ราชาดาบนะคะ ดูมี six pack ด้วย มีหนวดด้วยนะคะ เป็นคน หล่อนะคะ หน้าตาดีนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีทุกอย่างพร้อม เป็นคนเก่งด้วย เก่งฉลาด สิบดาบ เป็นคนที่คุณกับเขานิ่งๆกันอยู่ตอนนี้ละค่ะ เป็นคนที่คุณ นิ่งจากเขามาหรือเปล่า ตัดจบจากเขามาหรือเปล่านะคะ มันเป็นความรู้สึกของเขาอยากที่จะจบ อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างลงนะคะ ห้าถ้วยนะคะ หกถ้วยสิ หกถ้วยเขาคิดถึงนะ คิดถึงคุณ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักนะคะ มาเนิ่นนานแล้ว เหมือนกับว่ารู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้ค่ะ หรือถ้าคุณไม่เคยรู้จักเขามาก่อน พื้นเพไม่เคยรู้จักเขาเลย แสดงว่าเขาเป็นคนในอดีตชาติของคุณ หกถ้วย เป็นคนที่คุ้นเคย มีความรู้สึกคุ้นเคยกันมาก่อน ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ มันมีความอบอุ่น แล้วก็เหมือนรู้จักกันมานานแสนนานมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณมาก มีความคิดถึงอยากส่งดอกไม้ อยากส่งของขวัญบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากมาเจอกับคุณมากๆค่ะ มันเป็นหกถ้วยที่แบบว่า คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ วันวันเวลาเดิมๆนะคะ ที่คุณกับเขาได้พบเจอกัน ที่คุณกับเขาได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ The Empress ค่ะ เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึง The Empress คนนี้ รู้ไหมว่าถ้าคุณไม่เคยเจอเขาครั้งแรกนะคะ ถ้าคุณไม่เคยได้เจอเขามาก่อนเนี่ย ครั้งแรกที่คุณได้เจอกัน คุณอาจจะติดต่อกันออนไลน์ มาคุยกันก็ได้ แล้วคุณก็มาเดทกัน พอได้เดทกัน คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย เขารู้สึกตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เพราะว่าเขาหลงเสน่ห์ แล้วก็ชื่นชอบในตัวตนตัวตนของคุณมากๆเลย เพราะว่าคุณเป็น The Empress เป็นคนที่ดีพร้อมเลอค่า แล้วก็ perfect มากๆเลย เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขามีทุกอย่างพร้อมอ่ะ เขาเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมีความเป็นผู้นำด้วย คุณ เอ่อ เขา คุณหรือเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมานานแสนนานมากๆเลย เหมือน เหมือนได้กลับบ้าน เหมือนมีความผูกพันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ คุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ แล้วก็เหมือนเหมือนกับว่า กับว่าเวลาที่ได้อยู่ด้วยกับคุณน่ะมันมีความสุขมากๆ มันเป็นตัวของตัวเอง มันมีความสุข แล้วก็คิดถึงคุณมากๆนะตอนนี้ The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่เลอค่าแล้วก็งดงามมากๆจริงๆ เขารู้สึกว่าเขา respect คุณ เคารพคุณ ให้เกียรติคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงช่วงเวลาที่แบบว่า ที่เราได้เจอกันครั้งแรก ที่เราได้ดินเนอร์ หรือว่าเราทานข้าวกันนะคะ ที่เราไปไหนต่อไหนกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ กิจกรรมทำด้วยกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาอยากเจอกับคุณมากๆ เขามีความคิดถึง อยากส่งความรักมาให้คุณ เขาตกหลุมรักคุณนะคะ เขาชื่นชอบคุณมากๆ เพราะฉะนั้นคุณยังเป็นคนที่มีค่าแล้วก็เลอค่างดงามมากๆอยู่ในหัวใจของเขา เขายังเก็บคุณไว้อยู่ในหัวใจนะคะ เก็บแล้วก็คิดถึงคุณเสมอเลยมากๆเลย เพราะฉะนั้นสิบดาบมันเป็นอะไรที่ขวากน้ำ อุปสรรคที่มันขวางกั้นอยู่ทำให้ไม่สามารถมาพบเจอคุณได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะ take action คุณได้ มันก็เลยเป็นพลังงานของการส่งความรักและความคิดถึงมาให้คุณณตรงนี้ เพราะเขาอยากจะสื่อบอกว่าเขายังเป็นโสด เห็นไหมคะ เก้าถ้วย เขาเป็นโสด โสดพร้อมที่จะ แต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง โสดพร้อมที่จะ commitment กับใครสักคนหนึ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้น The Empress คุณคือคนที่เขาคิดถึงและอยากส่งความรักมาให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะทำ อะไรใช้ชีวิตประจำวันของเขาไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีเหตุผลทำอะไรคือ step นะคะ by step อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ นี่คือ อยากบอกว่าคิดถึงคุณจริงๆ หกถ้วยแล้วก็ The Empress ไพ่สวยงาม perfect มากๆจริงๆ เขาก็อยากจะจบการรอคอยจบของอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนี้ลงเหมือนกัน แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ และนี่คือ เอ่อคืนนี้นะคะ มีคนส่งความ ความรักและความคิดถึงมาให้คุณเป็นธาตุลม King of Swords ผู้นี้นะคะ เป็นคนโสดอยู่ตอนนี้เพื่อรอ The Empress ของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel สัก สักหน่อยนะคะ ว่าเขาอยากจะสื่ออะไรถึง Romance Angel ถึงคุณนะ Worth waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เขารอคอยคุณเหลือเกิน เขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เพราะว่าคิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะ The Empress Free yourself จงปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยให้มันไปตามกาลเวลานะคะ ที่มันควรจะเป็นไปเนาะ Getting to know each other เขาอยากเรียนรู้คุณให้มากกว่านี้นะคะ เขาอยากพบเจอแล้วก็เรียนรู้คุณให้มากกว่านี้ค่ะ Wedding เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ คนกองที่สองดูสิ ไม่อยากแต่งงานได้ไงก็ตอนนี้เขาโสดอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาอยากที่จะจบการรอคอยนั้นลง เริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะมีความคิดถึงคุณ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาคือคนในอดีตชาติซึ่งกันและกันก็ได้ เป็นเนื้อคู่กันเป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน และคุณก็เป็น The Empress ในใจของเขา เพราะฉะนั้นคำว่า The Empress คือเขาไม่สามารถที่จะหันไปชอบใคร หันไปรักใครได้ แล้วก็รอคอย The Empress ผู้นี้อยากให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง และอยากแต่งงานกับคุณเหลือเกินนะคะ Wedding ขึ้นนะคนกองที่สองนะ Find a balance นะคะ จงหาความรู้สึกค้นหาหนทางของตัวเอง อะไรที่ใช่อะค่ะ มันจะ มันจะเข้ากันได้ดี แล้วมันจะไปต่อกันได้ มันจะ balance แล้วมันจะเท่าเทียมกัน รู้สึกทุกอย่างมันจะลงตัวในวันเวลาที่เหมาะสม วันเวลาที่ใช่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ปล่อยให้มัน flow ไปกับกาลเวลาและก็ความรู้สึกของเรานะคะ และก็นี่คือ topic ของเราค่ำคืนนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้คืนนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คืนนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คืนนี้มีคนส่งความรักและความคิดถึงมาให้คุณคนกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต <laughs> ออกมาแล้วนะคะทุกคน รวดเร็วนะคะ อย่างลมพายุเลยทีเดียวนะคะ กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น การเดินทางมาพบเจอกัน The Chariot นะคะ คนแดนไกลของคุณ คนต่างชาติต่างภาษาของคุณหรือเปล่านะคะ ต้องการที่จะพูดคุยแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ อยากเคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา อยากมาพบเจอคุณมากๆ หรือคุณอาจจะพบกันแล้วใน เอ่อ ในออนไลน์ แล้วก็ได้มาเดทกันในตัวจริง แล้ววันแรกที่คุณได้เดทกับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะเป็นการตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ความรู้สึกมันเบิกบาน มันตื่นรู้อย่างกระทันหันนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกมันรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ The Chariot คนแดนไกลคนนี้เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเลย เขาอยากเข้ามาจีบคุณ นะคะ อยากเข้ามาจีบ อยากเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณมากๆ มีความดื้อ ความเงียบ ความมุทะลุดุดัน ไม่ยอมนะคะ Hermit เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถค่ะ คนคนนี้นะคะ เก่ง มีความรู้มีความสามารถ ชอบพัฒนาหรือว่าเรียนรู้อะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนแก่วิชาด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนอาจจะอายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะ Hermit นะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบไป หรือว่าต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่โซนของตัวเองนะคะ มาแล้วค่ะ หนึ่งถ้วย แล้วก็ราชินีดาบ เขาคิดถึงคุณจนล้นใจจริงๆ เป็นถ้วยที่สวยงามมากๆ หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้น การ การขอพัฒนาความสัมพันธ์ การเริ่มต้น อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ อยากมีโอกาสได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นธาตุลมนะคะ Queen of Swords หรือว่าเขาธาตุลมก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆสวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ ชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้านะคะ ชอบความสวยความงาม เด็ดเดี่ยว ตัดคือตัดจบคือจบค่ะ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีเหตุผลในตัวตนของตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเองได้ดี เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณอาจจะตัดจบแล้วก็นิ่งจากเขามาก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกของการเขาอยากที่จะขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอโทษ ขอโอกาสได้พูดคุยกับคุณ ขอได้พบเจอกับคุณได้ไหม เขาได้อยู่นิ่งๆอยู่คนเดียว เขาได้มีความคิดตกผลึกนะคะความคิดของตัวเองบางสิ่งบางอย่างได้แล้วที่เขาอยากที่จะเข้ามา พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น นะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ขออีกหนึ่งใบ สี่ไม้เท้า เป็นสี่ไม้เท้าของการแต่งงาน นะคะ การแต่งงานเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคนคนนี้รอคอยโอกาสได้เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ คนแดนไกล คนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ คนแดนไกล ต่างภาษา ต่างถิ่นนะคะ เป็นคนที่อายุมากคุณมากก็ได้นะคะ เป็นคนที่ เงียบๆ นิ่งๆ นะคะ มีการค้นคว้าพัฒนาตัวเองอยู่เสมอใน ในตัวตนของเขานะคะ บางทีนิ่งก็คืออาจจะจับตัวไม่ได้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ และเขาอยากที่จะขอโอกาสมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเป็นราชินีดาบผู้เด็ดเดี่ยวมาก คุณอาจจะตัดจบแล้วก็นิ่งจากเขามาก็ได้ เหมือนมันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างให้ทำรู้สึกว่า มัน มันเงียบ หรือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอะ นิ่งกระทันหันนะคะ นิ่งกระทันหัน จบอย่างกระทันหัน หรือว่าอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่นั่นเอง คนคนนี้ตั้งใจมุ่งมั่นมากๆที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ ด้วยความจีบเขาต้องเขาอยากที่จะเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ด้วย แล้วเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งมากๆ เพราะว่าเป็นราชินีดาบนะคะ คือแปดไม้เท้าความรู้สึกของเขาด้วย The Chariot แล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกของ ที่มันเติบโตขึ้นทุกวัน มันมีการเจริญเติบโตในเรื่องของความรู้สึกความคิดถึง แล้วก็ความยังคงอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง The Chariot นี่การมุ่งหน้าและเตรียมเดินทางที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ เขาได้คิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่คนอยู่คนเดียว แล้วก็ได้คิดทบทวนคำพูดหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะทำให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยการอยากเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ การอยากเริ่มต้น ในความสัมพันธ์ การขอโทษ ขอโอกาส นะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ อยากที่จะ ทำสิ่งใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ มีความคิดถึงคุณ ดูสิว่าหนึ่งถ้วยอันนี้มันเป็นน้ำที่แบบ ไหลออกมาแบบว่า พรั่งพรูกับความรู้สึกที่มันต้องการ อยากพบเจอกับคุณมากๆ ด้วยความที่ว่าคุณสวยแล้วคุณมีเสน่ห์ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากพาคุณไปเข้าโบสถ์ อยากพาคุณเริ่มความสัมพันธ์แบบคู่รักกันแล้ว อยากเข้าโบสถ์แต่งงาน เห็นไหมคะว่าสี่ไม้เท้าลงหลักปักฐาน พัฒนาความสัมพันธ์กระเถิบสถานะความสัมพันธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะ เกิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์นะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างกระทันหันก็ได้ หรือว่ามันไปอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากที่ได้คุยกันหรือว่าพบเจอกันแล้ว เพราะว่าเขารอคอยเข้ามาจีบคุณอย่างหนักหน่วงมากค่ะ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาจะไม่ยอมถอย นะคะ มันเป็นความรู้สึกของความ จริงจังมุ่งมั่นนะคะ ว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณ เขาจะยังเขาไม่ยอมถอยนะคะ สวยมากเลยคือสี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วย การขอ แต่งงานหรือเปล่านะคะ มันเป็นได้นะ ขอแต่งงานนะคะ <laughs> ขอเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ พลังงานสวยมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ส่งทั้งความรัก ส่งทั้งความคิดถึง ส่งทั้งการขอแต่งงานนะคะ มาให้ด้วยนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels ว่าอยากจะบอกอะไร Past life relationship นะคะ you have to know each other before นะคะ แน่นอนเขาอยากกลับมาเจอกับคุณมากๆ คุณกับเขารู้จักกันแล้ว คุณกับเขารู้จักกันดีอยู่แล้ว เคยเดทกันแล้วด้วย เขาอยากกลับมาเจอกับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ได้รับ message อะไรบางสิ่งบางอย่างในเวลาที่คุณยุ่งมากๆ ไม่ได้สนใจอะไรเลย หรือว่าไม่ได้ ไม่ได้สนใจแบบเขาหรือไม่ได้คิดถึงอะไรเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างแปลกๆ แล้วก็งงๆนะคะ คือมันอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ยังไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีสัญญานะคะ บอกให้คุณรู้นะคะว่า อะไรใช่อะไรไม่ใช่ มันจะเป็นไปอย่างไรนะคะ วันนั้นคุณอาจจะรู้สึกแปลกๆ รู้สึกว่ายุ่งวุ่นวายแปลกๆนะคะ แล้วก็ได้ตึ้งดึงนะคะ message มานั่นเองนะคะ Healing family issues นะคะ Your love life benefits as you forgive your partner นะคะ Your partners นะคะเหมือนกับว่า ความรักนะคะชีวิตความรักเราก็ต้องให้อภัยกับครอบครัวของเรานะคะเรามีครอบครัวที่ต้องดูแลและต้องรักอย่างมากๆคิดว่าคนคนนี้ต้องรักครอบครัวเขาเหมือนกันนะคะรักพี่น้องรักเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้เนาะ Express your love ค่ะอยากเขาอยากให้ความรักความโรแมนติกของเราเรื่องราวของเรามันไปต่อได้แบบที่มีความมั่นคงมีความสุขแล้วก็โรแมนติกมากๆจริงๆนะคะและอยากให้มันเป็นครอบครัวหรือว่าการแต่งงานที่ อุดมสมบูรณ์มีความสุขมากๆทั้งสองฝ่ายนะคะเหมือนกับว่าฝ่ายพ่อแม่ของคุณญาติพี่น้องหรือฝ่ายเขาก็สามารถที่จะแบบว่า ปองดองแล้วเข้าหากันได้ดีเพราะว่าเป็นสี่ไม้เท้าของการแต่งงานใช่ไหมคะเหมือนกับว่าคนสองคนละก็จะต้องมีครอบครัวใหญ่นะคะที่จะมาปรองดองซึ่งกันและกันมาเป็นทองแผ่นเดียวกันนะคะอะไรประมาณนั้นนะคนกล่องที่สามไพ่สวยจังเลยนะคะ ส่งความรักและความคิดถึงและส่ง กับ wording นะคะถ้อยคำนะคะมาขอพัฒนาความสัมพันธ์ขอแต่งงานด้วยดีจังเลยนะคะ Embrace the flow นะคะ Embrace นะคะพูดผิดต้องขออภัยนะคะ the flow of life นะคะ จงเหมือนกับว่า อบอุ้ม นะคะความรักคือชีวิตของเราอะค่ะด้วย สิ่งที่แบบว่าให้มัน flow กับความรู้สึกของเราเซนส์ของเราจิตวิญญาณของเรานะคะ เพื่อที่จะประคองความรู้สึกความ balance อะไรก็ตามแต่ในชีวิตของเราให้ตรงไปสู่เป้าหมายนะคะจิตของเราความคิดของเราความรู้สึกของเรามันจะต้องเป็นอะไรที่อบอุ้มชีวิตของเราด้วยพลังงานที่ดีพลังงานที่บวกๆในทุกๆวันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้จิตใจเราความคิดความรู้สึกของเราอะค่ะเป็นพลังงานที่ดีและส่งออกไปแล้วคุณจะได้รับพลังงานที่ดีนะคะ กลับเข้ามานะคะนี่คือพลังงานของคุณกองที่สามนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะหวังว่าจะฝันดีฝันถึงแต่งงานได้แต่งงานเร็วๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะดูแลสุขภาพกันด้วยฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ